สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
WatchWhy Channel ไม่
ไม่ใช่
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 ติ่ง
ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ติ่งเช็คอินได้เปล่า
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนชื่อช่วงเนี่ย
จริง
ไม่เปลี่ยนค่ะ
พูดไปก็กระดากปากอยู่เหมือนกันแหละทุกคน
เปลี่ยนเถอะ เขินบ้างอะไรบ้างไหม
เขินบ้างอะไรบ้าง
ป้าใครเป็นติ่งหรอไม่เห็นมีใครเป็นติ่งเล
เออ ถูกต้อง
ย
3,000 EP แล้ว
จริงทำลงมาวันพุธติดกันเป็นปีแล้วยังจะกล้าอีกนะคะทุกคน
FF ของติ่งมันไม่รู้เท่าไหร่ละยังจะมาไม่ใช่ติ่ง
ใช่ เออ
วันนี้ด้วยความที่เราคิดถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตมากๆเรา
เออ ใช่
จริง
กลับมาทำ
ค่ะ
แล้วฉันก็ยังอยู่
Perp อีกครั้งนะคะทุกคนซึ่งเป็น Perp ที่เอาจริงยังไม่รู้เลยว่ามีเพลงอะไรบ้างมันเป็น medley live
ใช่
ก็เหมือนเขาจะรวมๆกันมาเดาว่าน่าจะประมาณ
ใช่ฮะ
4-5 เพลงอะไรแบบนี้นะคะทุกคน
ใช่
ประมาณนั้นแหละแต่ฉันก็จำ setlist ไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีเพลงอะไรบ้าง
ถูกต้อง
ทีนี้มันน่าจะเป็น Perp จากที่ญี่ปุ่นไม่แน่ใจสถานที่เดี๋ยวดูไปก่อนว่ามันจะมีบอกหรือเปล่านะคะทุกคน
ได้เลยจ้ะ
ครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมมาก
พอมากเลยครับ
ปะ
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยครับ
จ้า
ตื่นเต้นตื่นเต้นทำไม
ตื่นเต้นด้วย
ดูชุดก็
อ่า
โอ้ยน่ารักอะ Tokyo Dome Tokyo Dome
อยาก ไปโบกอันนี้บอก
โห
ในดงกันบ้างเออ
ปะ
เตเดน ดูดีน่ารักอะมาก
เอ้ย
มึงออกประเทศให้ได้ก่อนตอนเนี้ย
เอ้ย
น่ารัก
เอาพูดภาษาญี่ปุ่นญี่ปุ่นแหละ
ญี่ปุ่น Tokyo Dome ไงเมื่อกี้
เสื้อพี่ฮอบดีจังเลยอ่ะแม่
พร้อมแล้วจ้า
มึงพี่โฮมอ่ะ
เย้
โห
ดุมากพ่อ
โอ้โหแซ่บมาก
เพลงอะไรคะ
ว้าย
อ๋อ ไอ้นี่
โดบโดบ
เหมือนเคยทำแล้วเราเคยทำคอนหนึ่งเนาะ
ใช่
เสื้อลายตกกับความเป็นเอกลักษณ์ของเขา
คันหัวเลย
โอ้โห
สวยเคยดูป่ะคอนเสิร์ตเนี่ยอดีต
แต่ไม่ได้มาทำกับเพื่อนนะ
เอาไปดูเอง
หูหูไว้
ชอบแจ็คเก็ตพี่โฮปอ่ะ
อืม
เอ้ย
ผมทองเขาก็ดีนะ
ดีดี
จริง ชอบสีผมมากเลยอะแม่
โอ้ย JUNGKOOK
เซเว่นแก
โอ้ย
น่ารัก
น่ารักมาก
เพลงนี้มันมากเลยอะ
มันมาก
ต้องโดดเท่านั้น
โอ้ย
เหมือนเขาทำดนตรีใหม่ไม่เหมือนกับใน MV นะ
เราว่ามันอาจจะพอได้แบบการแสดงมันก็เลย
การแสดงสดเนาะ
มันก็เลยสนุกมากขึ้น
โอ้ยโอ้ย
โอ้
อ้าย
<laughs> ดีมากอ่ะ
ดีทุกคนดีทุกลุค
ทำไมถึงจะแย่งบัตรได้เหรอเออ
อยากรู้เหมือนกัน
จริงคำถามที่ไม่มีคำตอบ
ทำยังไงเหรอ
กุชชี่บอยกันทั้งนั้นเลยหล่อมาก
อุ้ย ฉันชอบเพลงนี้ ฉันเต้นได้
ไป
เป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นด้วย
โอ้ยน่าร
โอ้ย
ัก
Like me more
พี่ท็อปน่ารักจังเลยอ่ะ
เนาะ สนุกมาก
โคตรดีเลยพี่ก้าว
มันจะมีความร็อกกว่าแบบเวอร์ชัน
ใช่ปกติเนาะ
เออ
เสื้อดีมากเลยพี่
ดีจังเลยอ่ะเหมาะกับพี่ JIN มากเลยอ่ะ โห
โห ไหลตกเอกลักษณ์จริง
อะไรต่อเอกลักษณ์
ๆยอยยอยอยอย
ชอบเสื้อนี้
เอ้ยแต่กุชชี่ทั้งเซ็ต
ใช่
กลัวนี้ก็พอเนาะ
มันสนุกดีอะแบบมัน
อุ้ยโอ้ยพี่โฮปน่ารัก เอ้ย น่ารัก
น่ารัก่
ใช
Everybody
เขาเต้นอย่างเงี้ย
ป่าเท่มากเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้ยอยากดูคอนบางทันที่ญี่ปุ่นสักครั้งอ่ะมึงเขาไม่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเลยเห็นปะ เนี่ย
เออ
วัฒนธรรมประเทศญี่ปุ่น เขามาเสพงานศิลป์นะมึง เขามาฟังเพลง อู้
ลึกลึกลึก
อู้
ปังสุด
อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ my god โอ้ดูกี่ทีก็ชอบเพลงเนี้ย
เพลงนี้คือแบบ JIMIN แอคแท็กแบบตรงเข้ามาตรงใจ
จริงเหมาะกับการแบบดูเป็นเพิร์ฟ
เท่มากเลยพี่นำจุนอ่ะ
โอ้
ผิวเป็น glass skin มาก
จริง
โอ้ my god
ผิวโอ้ my god ผิวดีมาก
คือกลายเป็นแบบยิ่งเหงื่อออกยิ่งดูแบบ
ใช่ผิวสวยอ่ะดูเป็น glass skin
โอ้
เป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น
โอ้ตายตาย
โอ้โห
ชอบผมสีเนี้ย
จริง
ดูแบบสว่าง
อันนี้ก็คือเต้นแบบเต้นแซ่บมาก
จริงโอ้ยฮอป โอ้โคตรดีอ่ะ
จริง
พี่ผมแซ่บมากแม่
เต้นคมที่หาย โอ้ยกู
เหมือน setlist จะไม่เหมือนคอนที่อื่นนะเท่าแบบเท่าที่จำได้จะไม่เหมือนคอนที่ไปทัวร์ที่อื่น
โอ้โหย
โหดีมากแม่
เท่มากเท่มาก
โอ้ยพอเป็นเวอร์อิงแล้วดีจังเลยวะ อุ้ยเป็นญี่ปุ่นนี่
ใช่เป็นญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่น
เพิ่งฟังออก
หมดเลย
โอ้ยพี่โฮป
ชอบดีมาก
ดีแบบ โอ๊ย โอ๊
โอ้
ย
ย
เนี่ยเขารู้จุดอ่อนเราอะแม่
อ่า
พี่ปาเขาไม่ธรรมดา
เออ แซ่บมาก
โอ้โห โอ้โห ขอร้องแม่ โอ้
ออร่าออร่า
ย
ดูแบบ เหงื่อพี่ JIN สิ
จริง
แก้มคือแบบ ใสมาก
โอ้ โอ้ยไฟอ่ะ
มองเพลงโปรดเลยอะเวลา on stage อะ ตายกูตาย
ไม่เบาเลยนะคนเนี้ย
ไม่เคยเบาเลยค่ะ
เมนคุณนะคะ
โอ๊ย
โอ้ย ดีมากอะแม่
เออ เขาเต็มที่มากเลยอะชอบอะ
ใส่พลังเยอะจริง
จริง และเพลงเนี้ยคือเต้นแบบเต้นหนักมากอะ
เต้นอะ
ๆอ๋อ
เออหายใจอยู่ปะ
ขอออกซิเจนด้วยค่ะ
เอ้ย
ตอนนี้คือต้องเอาไมค์ออกไปไกลๆกินดัง
พี่ JIN น่ารักมากหล่อมาก
หล่อมาก
ใส่เสื้อตัวนี้แล้วฉันชอบมาก
พี่ JIN ผมดำคือที่สุดในใจแม่ ตลอดไปค่ะ
นี่ก็ยืนหนึ่งในใจมาก โอ้โห
แล้วคือพร้อมไปไหม
ใช่
ไม่เหนื่อยเหรอ
โอ้ยพี่ก้าดูพี่ก้าดิ
โอ๊ย
อ้อมคิดเผื่อเตยหน่อย
โอ๊ยไม่รู้จะกรีดใครแล้วเต้ย
โอ้โห
โอ้ พี่วีหยุดแพรวพราวแป๊บนึง พี่วีหายใจไม่ทันแล้วอ่ะ
น้องจองกู
โอ้
โอ้โห โอ้
ที่สุดในใจเจ
ใจเต้นแรงมากแม่
เอาให้สุดแม่
กี่เพลงเข้าไปแล้วว่า
มึงเขาไม่เหนื่อยเหรอวะ คือแบบพลังเขาไม่ drop เลยอ่ะ
สี่เพลงแล้วไหมวะเนี่ย
ขนาดนี้จริง
กี่เพลงแล้ววะสี่แล้ววะ
สี่ละ
โอ้ my god
โอ้ โอ้โห
โอ้ยจบแล
โอ้ยจบแล้
้
้
ว
ว
เธอดีมากแบบ
จบแล้ว
พลังไม่ drop เลยอะแม่
เหนื่อยเหนื่อย
เรารู้สึกว่าต่อให้อยู่บนยอดดอยก็ยังจะได้รับ energy นี้
จริง
จริง
ถูกอยู่ตรงไหนก็ได้คือขอแค่อยู่ตรงไหนก็ได้
จริง
ขอแค่เข้าไปอยู่ในคอนนั้นอะ
จริง
ไม่ว่าจะอยู่บนสุดหรือว่าตรงหลุมหรือตรงไหนก็คือจะได้รับพลังงาน
จริง
ฉันรู้สึกประมาณเนี่ย2
จองไงก่อน
ปีที่ผ่านมาอาร์มี่เพิ่มขึ้นประมาณ8
จองยังไงวะเนี่ย
ล้านคน
จริงนี่มันสงครามโลกครั้งที่สามแม่จะไปแย่งบัตรกับใครวะ
ก็คือ
อย่าไปจองไงอ่ะ
ก็คือฉันก็เป็นหนึ่งใน 8 ล้านนั้นด้วยที่จะมาแย่งกับทุกคนนะ
จริง
เนี่ย
ทุกคน
ทำยังไงถึงได้บัตรอ่ะอยากรู้อ่ะ
ทุกคนช่องพี่อยากได้ประมาณ7ใบอ่ะหาให้หน่อย
เออ เนาะพี่คะใบหนึ่งหนูยังหาไม่ได้เลยค่ะทุกวันเนี้ย
จริง
ทุกคนคือเราขอมาไว้หน่อยเราเคยพูดกันว่าแบบเนี่ยถ้าบางทันมาไทยใช่ป่ะเราเดี๋ยวเรามาช่วยกันกดบัตรนะแล้วเราก็บอกแบบบอกไว้ว่าแบบเฮ้ยไว้แต่ถ้าแบบสมมติกดเนี่ยใบเดียวอ่ะให้กูกอดเพราะกูแบบกูอาร์มี่ไงอีไว้
ทำไงอ่ะ อืม
เออ
แบบไม่ตอบทุกคน
ไม่ให้ก็คือย้ายแบบ
กูอ่านไม่ตอบ
อ่านไม่ตอบแล้วเวลาเจอหน้าถามเรื่องนี้ไว้ก็คือ
เมิน เมินเฉย เลิกลาก
ไม่ตอบ
ไม่
เปลี่ยนเรื่อง
ทำไม
ต้อง
หนึ่ง
ต้องให้อ่ะแม่ ทำไมมันต้องให้อ่ะแม่เข้าใจ
ใจลอยมากทุกคน
เนี่ย
ปะ
มันสงครามเห็นไหมคะทุกคนมันสงคราม
เออ
ถ้า
ชัด
ขนาดว่า
กูได้ใบเดียวอ่ะกูก็ไปคนเดียวก็ได้
ๆแค่ไหน
ขนาดเพื่อนกันอ่ะยังไม่มีมิตรภาพตรงนี้เลยอ่ะยังไว้ใจกันไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะ ถ้ากูได้ใบเดียว
มีแต่ภาพก็เป็นแค่อะไรคะ
ถ้าชื่อถนนไงถ้ากูได้ใบเดียวอ่ะกูก็จะไม่บอกเอิงเลยจนกว่าจะถึงคอนเสร็จเอิงกูอยู่คอนมึงอยู่ไหนอ่ะมึงได้ไปหรือเปล่า
แรงมากแม่
เนี่ยแหละค่ะทุกคน เพื่อนที่คบมาตั้งแต่ม.1 นะคะ
เกลียดอะ
กี่ปีแล้วนะตอนนี้มิตรภาพเราอะ
อย่าให้นับอย่าให้นับ
อย่านับเลยมึง เพราะความสัมพันธ์มันเป็นแค่นั้นแหละแค่ตรงนั้นน่ะ
จริง
แต่บัตรคอนเสิร์ตบางทันมันเป็นสิ่งที่แรงมากเพราะฉะนั้นแบบเราแลกได้กับมิตรภาพ10 ปี
ใช่จริง
เข้าใจนะ
กูยอมแลกเหมือนกันกูอยากไป
เออ
กูจะแต่งตัวให้สวยที่สุดแต่มึง
จริงแม่เขาเห็นไม่เห็นก็ไม่รู้
นี่แบบว่าซ้อม ซ้อมอังกอร์ทุกวัน
ซบอังกอร์
สอบจริงทุกคนเรายืนยัน
โชว์ไปหนึ่งโชว์ไปหนึ่ง
โชว์บ่อยแล้วไม่เอาเดี๋ยวน้องเบื่อ
น้องอาจจะไม่ได้ดูคลิปก็ได้เต้ย
น้องดูทุกคลิปอยู่แล้วเพราะเราทำทุกสัปดาห์เลยนะคะบางทันวัน
วันไหนวันอะไร
พุธ 1 ทุ่มครึ่งทุกสัปดาห์แน่นอนค่ะ
อ่ะ
เก่งมาก
พูดถึงโชว์ดีกว่าเป็นไงบ้าง
ไป
ใช่เรารู้สึกว่ามันแตกแตนมากมันเป็นการไล่
คะ
แตกต่างมาก
ระดับจาก peak
อืม
peak จาก peak นะจาก peak ไป peak มากไป peak ที่สุดแล้วก็ไปโคตร peak
เก่งมากถูกต้อง
ไม่มี drop
ไม่มี drop เลย
คือฉันเนี่ยอยากรู้เลยว่าเขาต้องออกกำลังกายหนักแค่ไหนอะเพราะว่าการทำโชว์แบบเนี้ยรู้สึกว่าอยู่บนเวทีอะ
มันต้องใช้พลังงานเยอะมาก
มันใช้พลังงานเยอะมากคือแค่เพลงเดียวอะมันก็เหนื่อยมากแล้วอะคือถ้าเกิดคนไม่ได้ออกกำลังกายหนักๆอะเราว่ามันน่าจะเป็นลมได้แน่ๆอะแก
เริ่มหวัง
ก็หลังเวทีมีถังออกซิเจน
หรือแบบว่าหรือทางออกซิเจนคือรออย่างงี้แล้วอะรอโปะหน้าเลยอะ
ใช่รอใช้จริง
ก็ใช้จริงๆบางทางใช้ทุกคนอยู่แล้ว
อืม
คือแบบด้วยความที่เขาเต็มที่ทุกครั้งไงทุกคนมันก็เลยแบบว่า
รู้สึกเลยอ่ะ
รู้เห็นถึงไอ้นี่จริงๆเห็นด้วยกับเอิงเลยว่าอยู่ยอดดอยตรงนู้นนะทุกคนก็
เพราะว่ามันไม่ได้แค่เต้นน่ะ
ยังรู้สึกเหมือนเราอยู่ในหลุมเหมือนเดิม
คืออย่างน้องวีอย่างเงี้ยเราไม่ได้แค่เต้นอ่ะวียังแบบแสดงสีหน้ามีการ react กับกล้องอ่ะคืออันเนี้ยมันเป็นแบบถือว่าเป็นหนึ่งการแสดงนะสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือกล้องมันจับอย่างที่บอกเคยบอกหลายๆคลิปอื่นเลยคือว่าเคยบอกว่าหนึ่งครั้งหนึ่งโชว์อ่ะมันไม่ได้มีแค่เต้นกับร้อง
โอ้ย เขารู้เสน่ห์ของเขา
อืม
เพลงอ่ะคือหน้าเราต้องแบบสีหน้าเราต้องมีไปด้วยอ่ะ
อืม
แล้วซึ่งมันเหนื่อยนะมันแบบ
เพราะว่ามีกล้องเดี่ยวจับแยกทุกคนอยู่
ใช
เรารู้สึก่ว่าบางทันเป็นคนที่แบบเวลาขึ้น
แล้ว
performance หรืออะไรต่างๆอะเหมือนเขาแบบ เราใช้คำนี้ไม่แน่ใจว่าถูกไหมแต่เหมือนเขาดิ่งไปใน
อืมอือหือ
performance นั้นของเขาไปในเพลงของเขา
อืมอืมอืม
เหมือนแบบ ทุ่มทุกอย่างลงไปในนั้นอะนึกออกว่าเรา
เข้าไปอยู่ข้างในนั้นเลยเออ
สัมผัสได้เหมือนกัน
รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะแม้เราจะไม่เรายังไม่เคยมีโอกาสได้ไปคอนเสิร์ตแต่ว่าทุกครั้งที่เราดู
อืม
DVD คอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าแบบเหมือนเขา
แลกจิตวิญญาณ
ไม่ได้มองว่ามันเป็นงานอย่างเดียวแล้วอะมันเหมือนแบบ
อืม
จิตวิญญาณ
เออเรารู้สึกว่าเขาสนุกกับมันจริงๆอะแบบคือมันทำให้เราสนุกตามด้วยอะมันเหมือนมัน
จริง อืม จริง
ไม่รู้จะพูดยังไงอะทุกคนแล้วว่าทุกคนคงเข้าใจ feeling เรานะที่แบบ
อืม
อืม
มันดูแล้วมันแบบเออมันสนุกเพราะว่าเขาสนุกมากๆให้เรา
คือเขาจอยในสิ่งที่เขาทำ
จริง
เออใช่
อ่ะแล้วมันก็เลย
มันกลายไม่
ใช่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 
ส่ง
พูดอย่างนี้ว่ามันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเขาไปแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนวัน
ใช่
การที่เขาได้แสดงการที่เขาได้ perform
นี้ถ้าเขาไปอ่ะมันคือความสุขของเขาเหมือนกัน
อืม
จริง
แล้วว่ามันคือความสุขของเขาแหละ
จนบางทีอะบาง performance แล้วคือเราอะเราเป็นห่วงแล้วแบบว่า หลังจะเป็นไรไหม
เออ
ขาเขออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออเขาก็คงมีวิธี
จริง
save ของเขาอะไรอย่าง
ใช
แต่เขา
เงี้ยนะ
่
แต่